อ่า ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมสกาวอีกแล้ว ก็มีอยู่คนเดียวแหละ นะครับ กับเกม Evocreo นะครับ เอ่อ กรุณาช่วยกันกดซับและกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับ โอเคเรา ไม่ใช่เรา กู ก็ ออกมาจากเมือง แอสโมไซตี้เรียบร้อย มุก อันนี้มันไม่น่าจะมีใครรู้หรอก แต่มันก็อยากจะเล่นน่ะ เออ มัน นะครับ ก็ผมก็สู้กับ เออ ผ่านตัวนี้ไปหน่อยแล้ว แล้วก็สู้กับเมียอาคาลิฟายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เออ คือ เล่นได้หน่อยหนึ่งนะครับ สู้กับ เอ็น พี ซี ไปประมาณ สองสาม ตัวได้ครับ แล้วก็พอนะครับ แล้วก็ขอแนะนำว่าอย่าสู้กับมอนพวกนี้นะครับ มันเวลเยอะก็จริงครับ แต่ว่ามัน ไม่ได้ เอ่อ เวลอัพเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยก็ได้พันสองพันนะ มัน ไปสู้กับคนดีกว่านะครับ ถึงจะเสียเวลาเหมือนกัน แต่เวลที่ได้กับเงินมันก็ต่างกันจะนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปบ่นแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะจริงจังกับเกมมากเท่าไหร่ละ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวกูก็เลิกเล่นเกมอีก <laughs> งงแงงจังเลย อุ๊ย เด็ก เด็ก เด็กเปรถอีกแล้ว แหม่ <laughs> บางทีกูก็เออสงสัยนะว่ามึงเป็นแฟนคลับกูจริงๆอ่ะ แบบดูดิทั้งผ้าพันคอทั้งกางเกงทั้งเสื้อ ใช่ไหมก๊อปกูหมดทั้งดุ้นเลย ถ้าย้อมผมเป็นสีน้ำตาลเนี่ยคือก๊อปกูอ่ะ เป๊ะเลยนะ ร่างโคลนของกู เออ นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปบ่นแล้วกันนะครับ จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันสู้ๆๆแล้วก็บ่นนะครับ แล้วก็ เออแค่นั้นแหละนะครับ แค่นั้นแหละ ไม่ ไม่ได้มีอะไรมาก <coughs> จริงๆเราก็เดินทางกันมาไกลแล้วนะ เนาะ เออ เริ่มบ่นกันเลยดีกว่านะครับ เราไม่ใช่เราสิ กูอีกแล้ว เออ เดินทางกันมาไกลมากนะครับ ด็อกเตอร์ นะครับ เดินทางกันมาไกลมาก ผมก็มีคลิปทั้งหมดในช่องเนี่ย จริงๆมันเกินแล้วนะ มันเกินไปเยอะแล้ว แต่ว่าผมก็ลบคลิปไป หนึ่งร้อย คลิปนะครับ หนึ่งร้อย คลิป แล้วนะจ๊ะ จริงมันเกินนานแล้วแหละ มันเกินนานมาแล้วนะครับ แต่ผมก็ลบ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 นะครับ ก็เมื่อจริงๆเมื่อวานก็มีคลิปนึง แต่ว่าก็ลบไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นกูมึนมากเลย กูทำหาเนี่ยกูก็ไม่รู้ นะครับ นะ ตอนแรกกะจะทำคลิปมันตลกตลกแต่มันไม่ตลกไง จริงๆมันตลกแหละ พวกกูตัดมันตลกมาก แต่ก็ลบไปแล้วช่างหัวมันนะครับ ก็อุ้ยแรงจัง ก็นี่ก็เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ อย่าไปทางการนะจ๊ะ อย่าไปทางการ อุ้ยแรงจังวะ นะครับ ก็อยากจะมาบ่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ ช่องของผมที่กำลังจะเติบโต แต่มันก็เหมือนกับย่ำอยู่กับที่ที่ขยับไปประมาณมิลสองมิลนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่ กดซับแล้วก็ยังติดตามกันอยู่ ก็อย่างน้อยก็จะมีคนสองคนอะที่ผมพอจะดูออกนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ <coughs> ยอดซับตอนนี้ก็จะห้าสิบแล้วก็สุดยอดมากเลยนะครับ ไม่อยากจะคิดว่ามันจะ มันมันก็ไม่เชิงช้าหรอกนะ เออ แต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ ขอบคุณจริงๆครับผมนะที่คอยติดตามกันมา แล้วก็ผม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 ไม่ไม่ใช่คนที่จะซีเรียสเรื่องอะไรที่กูไม่ได้สนใจนะครับ ก็อย่างเช่นยอดวิวเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ผมช่างหัวมันนะครับ จะดูก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ผมไม่ชอบอันไหนผมก็ลบอะนะครับ ถึงจะยอดวิวจะเป็นเยอะก็เถอะผมก็จะลบนะครับ เพราะผมไม่สน นะครับ แต่ยอดซับอะผมค่อนข้างแคร์นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปอวดกับเพื่อนได้ไง เออ ว่ามีใครก็ไม่รู้โง่หรือเปล่ามาติดตามกูอะไรเงี้ย อย่าอย่า unsub กูนะ กูด่าเนี่ยอย่า unsub กูนะ ไม่ใช่กูด่าโง่ไปทีเดียว unsub กูเลยชิบหาย นะครับ แค่นั้นนะครับ ผมทำไม่ได้ เออมันก็ ก็กะจะจริงจังใน นิดนึง นิดนึงจริงๆนะครับ อยากจะแบบว่าเออมีชื่อเสียงนิดหน่อย จริงๆผมอยาก stream เกมมากนะ มันมันเป็นความรู้สึกที่แบบกูอยากจะพูดแล้วมีคนมานั่งดูกูแบบสดๆเลยอะ่ะ เออ น่าจะสนุกดีนะ เพราะว่า เอาจริงตัวผมจริงๆอ่ะกับในคลิปอ่ะมันคนละคน มันก็ไม่ใช่คนละคนหรอก แต่มันก็ เออไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นใช่ไหมผมจริงๆผมเป็นคนบ้าๆหลุดๆเลยนะครับ ก็ถ้าพูดเองมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ แต่ว่า อยากจะแบบว่าให้ให้ทุกคนแบบว่า ดู แล้วมันสนุก ผมก็อยากเล่นไปตอบแชทไปอะไรมันน่าจะสนุกดีนะ เออ มีคนดูกูอะไรเงี้ย เออ น่าจะมันดีเหมือนกันนะครับ ก็ การ stream เนี่ยต้องมีคน sub ต้องหนึ่งพันคนเชียวนะหนึ่งพันคนเนี่ยนะ one thousand แล้วตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยเลย เออสุดยอด ก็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 อยากจะ stream นะครับ อยากจะ stream เหมือนกันนะครับ ก็ช่วยๆกันกด sub นะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ เออใครที่มีเพื่อนแล้วอยากจะแนะนำเกมที่ผมเล่นอย่าง Evocreo เงี้ยแบบเอออยากจะให้เพื่อนดูก็แชร์ให้หน่อยนะอะไรเงี้ยนะครับ Guardian Tales ก็ได้นะกูทำไปเยอะเหมือนกันแล้วแต่กูไม่เล่นต่อแล้วแหละเกมหานั่นนะนะครับอัปเดตไปเยอะมากตอนนี้ตามไม่ทันแล้วผมก็ดูข่าวมันมันอยู่เหมือนกันนะ ในทางเพจเออในทางข่าวเออคนเล่นเออเงี้ยผมก็ตามอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นแล้ว <coughs> ส่วนหนึ่งคือเบื่อ เพราะว่า เกมมันเยอะเกินไป จริงกูรับไม่ไหว อีกส่วนหนึ่งคือ ผมทำเพราะเห็นยอดวิวตอนนั้นแบบอุ้ยเชี่ยแม่งยอดวิวคนเยอะว่ะ กูเลยอยากทำนั่นไม่แค่นั้นจริงๆนะครับ ผมเลยไม่ทำต่อ เออ มีสามตัวเลย เออไม่เป็นไร แล้วนะครับที่ ที่ทำไมช่องผมถึงยังไม่กระเตื้องสักที เอ่อ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผมเองนะครับ คือ YouTube เนี่ยเขามีกฎของการ เอ่อปิดบังไม่ให้คนอื่นเห็นคลิปนะครับ อย่างเช่น ประมาณแบบว่าเอ่อไม่รับรู้นะครับ ไม่รับรู้ว่าเอ้ยมีช่องนี้อยู่นะเขาทำอยู่เงี้ย แต่ก็ไม่ได้ปิดจนเหลือแบบว่าไม่เห็นเลยนะครับ มันก็ยังมีเห็นอยู่ วับวับแวมแวมนะครับ ก็ ทำยังไงถึงอยากจะให้มันเอ่อเห็นคลิปให้คนอื่นเห็นคลิป ต้องลงคลิปบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น ห้า วันเงี้ย ห้า วันเลย มึงลงไปเลย ห้าหก คลิป นั่นแหละนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีประมาณ สิบ ใน สิบ คนอ่ะต้องเห็นคลิปมึงสัก ห้า คนอ่ะ อ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมเนี่ย คือผมไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นไง ผมแค่แบบว่าอยากทำแล้วก็ลงไง ก็ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามแบบว่าอยากจะดูคลิปกูอย่างเงี้ย ไม่ได้หลงตัวเองนะจ๊ะลูก ก็ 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 ก็ยังแค่ยอดซับอยู่ แต่ว่ายอดวิวมันก็ ก็ มันก็ต้องสำคัญด้วยปะ นะครับ ประมาณนึงเนาะ ก็ ก็เลยจำเป็นต้องลงคลิปบ่อยๆ เพื่อให้คนเห็นคลิปบ่อยๆ แล้วจะได้เป็นคนติดตามบ่อยๆ แล้วจะมีคนวิว ยอดวิวจะได้เพิ่มเยอะๆนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ที่ผมไปศึกษามา ก็ถ้าใครที่อยากจะทำ YouTube แล้วก็มีข้อสงสัยอะไรก็ ไปหาดูกันใน YouTube มาแหละนะครับ มีคนทำคลิปไว้เยอะมาก ผมไปนั่งดูมันก็ สาระเต็มเปี่ยม ยอดเยี่ยมไปเลย <coughs> กูจะแพ้ได้เนี่ย เวลก็เยอะอยู่นะเออ ขอขอฮิวหน่อยแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เวลในตัวผมก็ ไม่ได้เยอะกว่า เอ็น พี ซี พวกนี้เท่าไหร่เลยนะครับ มันฟาร์มยากนะครับ กว่าจะเวลได้แต่ละตัว แล้วก็กว่าจะสู้ตายแต่ละตัวมันโคตรยาก ยากจริง เหนื่อยนะครับ เกมนี้มันเหนื่อยมากนะครับ มันไม่เหมือนเกมโปเกมอนเออที่แบบว่า มันมีการชนะธาตุกันแบบจริงๆจังๆ แบบว่าเลเวลห่างกันก็ damage มันก็เห็นได้ผลได้ชัดนะครับ เนาะ ไม่ได้พูดว่าเกมนี้ไม่ดีแต่เกมนี้มันก็ไม่ดี <laughs> เพื่ออะไรวะ นะครับ มันไม่เหมือนเกมโปเกมอนที่ เอา เอาจริงผมเคยเล่นโปเกมอนมาก่อนนะครับ เลยผมก็มาเล่นเกมนี้ นะ เออ อยากให้ อยาก อยาก อยากดูโปเกมอนกันไหม เว้นมา กูอยากทำเหมือนกัน เป็นเกมที่เสียเวลาชีวิตชิบหายเลยกูบอกเลย ถ้า ถ้า ถ้าอัดคลิปอะจริง เสียเวลามาก ผมเคยอยู่ แต่ผมไม่ลงแค่นั้นแหละนะครับ เพราะมันเสียเวลามาก มากจริงๆ นะครับ มันเสียเวลามาก เออ แต่ถ้าใครอยากดูก็เม้นมา เพราะผมก็อยากเล่นเหมือนกัน ว้าว นะครับ อืม แล้วเกมเนี่ยมันมันมันกูพูดถึงไหนว่าเรื่องอะไรวะเนี่ย เออช่างมันกูด่าเกมแล้วกัน คือเวลอะ ก็ไม่ใช่ว่า เออ ห่างกันยี่สิบเนี่ย มันก็ไม่ค่อยมีผลของแบบว่าการ damage ที่มันห่างไกลกันมากนะครับ มันก็ปกติเลยนะครับ มันอยู่ที่ cri นะครับ กับ damage ที่เอ่อแพ้ธาตุอย่างเงี้ยสมมตินะธาตุ ไฟ ไปเผา เอ่อเอางี้ดีกว่า น้ำ เอ้ยพืชพืชพืชดีกว่าพืชพืชโจมตีไฟมาเงี้ย มันจะเป็น damage สีม่วงๆใช่ไหมนั่นแหละมันคือแพ้ธาตุด้วย มันมีผลแค่นั้นจริงๆ แค่นั้นจริงๆเลย ที่เหลือมันไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ เฮ้ยหมีเออกูเห็นแล้วล่ะไม่ต้องตกใจหรอก มันแค่นั้นจริงๆนะครับ แล้วก็ <coughs> เลเวลเนี่ยมันอยู่กับเลือดเฉยๆนะครับ กับการวิวัฒนาการแค่นั้นแหละนะครับ เลเวลเนี่ยมันเกี่ยวแค่นั้นจริง แค่เลือดกับการวิวัฒนาการ ส่วน status การโจมตีหรืออะไรมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเออเวลไม่เกี่ยวงั้นกูเอาเวลหนึ่งไปตีกับเวลห้าสิบเงี้ยมันก็ตลกไปนะครับ เออนั่นโง่นะครับ อย่าลองนะ อย่าหาทำเลย กูจะเจอเด็กเปรถอีกแล้ว เอ่อนี่ทางเอ้ยทางนี้อะไรอะไม่มีอะไรเลย บินได้ปะ คือในตรงเนี้ยอย่ามุดดินกับอย่าบินดีกว่า เพราะมันจะกลับไปที่ Asmo City นะ มันไม่คุ้มหรอกจริงๆอะ มา พูดต่อแล้วกันนะครับ ถึงจะเจอกับเด็กเปรถก็เถอะแต่เราจะสู้ต่อไป มาลูกรัก เฮ้ยสเกล โอ้ my god คุณสู้มาแล้ว ผมตื่นเต้นมากเลย มาสู้กันเถอะกูเซียน มา <coughs> เอ่อ พูดถึง เอ่อ อะไรวะ พูดถึงเกมนี้อยู่ใช่ไหม ก็ช่างหัวมันนะครับ ช่างหัวมันไป ต่อไปก็มาพูดถึงผมดีกว่านะครับ กูมาบ่นดีกว่านะคลิปเนี้ย นะครับ คือจริงๆแล้วผมมีแพลนว่า ในครึ่งเดือนหลังเนี่ย ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปดไปเนี่ย ผมจะทำโปรเจกต์ โปรเจกต์ใหญ่ ที่คนดูไม่สำคัญอะไรแต่กูอยากทำเฉยๆแค่นั้นนะครับ แต่มันมีเหตุ นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆจริงๆเอาจริงก็ไม่นิดหน่อยหรอก แต่ว่ากูแค่พูดให้มันนิดๆหน่อยๆไปงั้นแหละ เลยอาจจะล่าช้าไปนะครับ อาจจะล่าช้าไปสัก หมดเดือน <laughs> ยันปีใหม่นู่นแหละ อาจจะเลยปีใหม่ และอาจจะเลยเดือนหน้าไปด้วยก็ได้ ใครจะรู้ กูก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกัน แต่จะ ขอย้ำหน่อยแล้วกัน กูจะใช้หมาไฟของกูเนี่ยตัวเดียวซัดแม่งพวกมึงให้ตายให้หมดอะ มานะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ น่าจะล่าช้าไป แต่ว่าถ้ามีเอ่อใครทำโปรเจกต์มาก็จะลงคลิปไปเลยนะครับ น่าจะลงคลิปไปเลย แล้วก็ อาจจะไป stream นะครับ ใน เอาจริงช่องผมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรไม่ใหญ่เลยเป็นช่องเล็กๆจิ๋วๆเลยนะครับแต่ว่าทำตัวเหมือนใหญ่โตมากกูไม่สนหรอกไอ้สัส แค่นั้นแหละครับ ผมอยากทำอะไรผมก็จะทำแค่นั้นแหละครับบอกนะผมไม่ค่อยสนอะไรเท่าไหร่นะครับ พูดพูดพูดมันง่ายนะพูดพูดไอ้พูดจริงๆมันง่ายนะครับแต่พอทำมันยากยากนะครับยากมากเลยนะครับหูแรงจังละ Vortex Vortex โคตรแรงเลยจะลูกเอ้ย นะครับ ก็ขอบคุณที่คอยติดตามกันนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วจนกว่าช่องผมจะล้านซับนะครับในอีก <laughs> กูอาจจะมีลูกแล้วก็ได้ เฮีย โอ้กูทำกูทำมาปีกว่าแล้วนะ จะจะเข้าปีสองแล้วนะ คนติดตามเพิ่มขึ้นยี่สิบคนอ่ะสุดยอดเลย ว้าวสุดยอดที่สุดเลยนะครับเนี่ย อ้าว สังงั้นอ่ะ นะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับบ่นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ทำไมกูจะแพ้ทางเด็กเปรถเหรอวะ ฮะ ไม่ตลกนะเว้ยทำไมกูปวดท้องวะเนี่ย เอออยู่ดีผมก็ปวดท้องขึ้นมาทำไมไม่รู้ ว่าแย่จัง เออใช่แล้วพูดถึงเอองานที่ผมต้องทำจริงๆแล้วผมเคยบอกไว้ว่าผมจะทำมังงะรีวิวต่อใช่ไหมผมไม่ได้ทำเลยนะ ขี้เกียจนะครับเหมือนตอนลงคลิปนั่นแหละนะครับจริงๆเราผมว่าต้องลงคลิปบ่อยๆเพื่อให้คนมาเห็นคลิปผมบ่อยๆแล้วก็จะได้ มาดู แล้วยอดวิวกับยอดซับจะได้เพิ่มขึ้นแต่ผมไม่ทำนะครับ เหมือนกับที่เคยบอกว่าจะทำมังงะรีวิวผมก็ไม่ได้ทำสักทีผมขี้เกียจมากเลยนะครับ ผมเป็นคนที่วันๆนี่ก็ขี้เกียจสุดๆเลยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับนอนอย่างเดียวนะครับ บักอีกลูก เออ ปวดท้องว่ะ แย่จังทำไมต้องมีอุปสรรคในการทำคลิปของกูด้วยเนี่ยฮะ ให้เปลี่ยนก็ได้ปะสู้ๆไป ชิบหายละตัวท่าแรงเฮือก อ้าวไม่แรงอะนึกว่าแรง โอ้โหตัวท่าหนักๆทั้งนั้นเลยแต่แค่ไม่เจ็บอะ โอ้ติดหลับอีก สุดยอดเลย สวยตายไปซะ ขอบคุณครับข้างหลังไม่ต้องเด้อ เย้ ทาคุ เด็กเพโรช โอเค โอ้ยมีคนสู้อีกเออ พอแล้วมั้ง เอ่อ น่าจะ โอ้โห เวรละ เพื่อ โอ้ เกือบตายเนี่ย ขอเปลี่ยนสู้ ขอ ขอเปลี่ยนตัวแล้วกัน ไม่ไหวว่ะ แมวจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ มานี่ นะครับ ก็ เอ่อ น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้ว ก็แค่มาสู้กับด็อกเตอร์ใส่แว่น แล้วก็ ทาคุเด็กเปรถนะครับ ก็ เอ็น พี ซี พวกนี้ผมจะสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ คลิปหน้าเราน่าจะเจอในอะไรที่มันแปลกใหม่กว่านี้แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่คอยติดตามกัน แล้วก็ยังมีคนที่จะติดตามผมเรื่อยๆในอนาคตนะครับ อันใกล้นี้ ขอย้ำว่าอันใกล้แล้วกัน ไม่น่าจะไกลกว่านี้แล้ว ผมจะลงคลิปบ่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะ เอ้าเฮ้ย อ๋อ หมากูตกใจหมดนึกว่าไอ้แมวมันเวลสามไอ้แปดสาม นะครับ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ